ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่ โรงเรียนมวยไทยนะครับส.เดชะพันธ์นะครับหรือว่าค่าย มวยไทยส.เดชะพันธ์นะครับย่านถนนรัชดาภิเษกนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับผู้ก่อตั้งนะครับค่ายมวยแห่งนี้เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่เห็นความสำคัญของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับผลักดันนักกีฬามวยไทยหลายๆคนนะครับให้ก้าวขึ้นสู่เวทีระดับประเทศนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังใช้ การเรียนการสอนมวยไทยนะครับมาพัฒนาเยาวชนในชุมชนแห่งนี้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะได้พบและพูดคุยกับท่านพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชะพันธ์เดี๋ยวตามผมไปชมด้านในเลยครับ ครับตอนนี้ครับผมนั่งอยู่กับท่านพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชะพันธ์นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนมวยไทยส.เดชะพันธ์นะครับหรือว่าครูเชษฐ์นั่นเองครูเชษฐ์สวัสดีครับ
ครับดีครับ
อ่าครูเชษฐ์เนี่ยก็จากสกู๊ปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คุมทีมนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยนะครับไปคว้าเหรียญรางวัลจากต่างประเทศมาด้วยนั่นก็คือที่ประเทศ
กัมพูชาครับ
กัมพูชาอ่าแล้วก็โดยปกติเนี่ยก็รับราชการเป็นข้าราชการตำรวจ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็มาทำค่ายมวยไทยด้วยมาทำโรงเรียนมวยไทยด้วย
อ่าฮะ ใช่ครับ
เล่าถึงจุดกำเนิดความตั้งใจในการก่อตั้งโรงเรียนของเราหน่อย
คือที่จริงแล้วเนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับเราเนี่ยก็เคยเป็นเด็กที่ลำบากยากจนมาก่อนเป็นเด็กบ้านนอกนะครับก็ปากกัดตีนถีบนะครับอยากที่จะมีรายได้นะครับก็
ครับผม
ต้องอาศัยพึ่งพาความเป็นอาชีพนักมวยนะครับที่อาจจะต่อยตามงานวัดงานวาเพื่อจะได้ค่าตัวสองร้อย สามร้อยบ้างนะครับก็ช่วงนั้นก็คือด้วยความชอบนะครับความชอบแล้วก็ชอบกีฬามวยด้วยแล้วครอบครัวนะครับทั้งพ่อทั้งพี่ชายเนี่ยพี่ชายก็เป็นนักมวยนะครับต่อยมา
ครับ
บ้างดังนั้นเนี่ยก็จะมีรูปนักมวยติดตามฝาผนังห้องนอน
อืมอืม
เยอะมากในสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็มีการฝึกฝนแต่ก็ไม่ได้ต่อยจริงเป็นอาชีพอะไรมากมายนะครับก็เลยจนมา จากความที่รักความชอบอยู่แล้วนะครับจนมา รับราชการเป็นตำรวจนะครับเมื่อมันมีมวยอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเราก็ปีห้าสิบเนี่ยก็มาลงบรรจุอยู่ที่สน.พหลโยธินนะครับเราก็จะทำยังไงให้ในสิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ยให้มันสอดคล้องกับการแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนในเขตพื้นที่สน.พหลโยธินมีอยู่ สิบเจ็ด สิบแปด ชุมชนหมู่บ้านครัวเรือนนะครับก็ริมคลอง วัดลาดพร้าวพูดง่ายๆเป็นชุมชนสลัมที่ค่อนข้างที่จะเรื่องยาเสพติดค่อนข้างเยอะผมก็มีแนวนโยบายนะครับว่าอยากจะหาเด็กเยาวชนเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาฝึกมวยไทย เข้ามาสร้างฮีโร่ให้กับชุมชนนะครับเพื่อที่จะเกิดฮีโร่แล้วเนี่ยก็จะทำให้ภาพในเรื่องของยาเสพติดก็อาจจะลดน้อยลงนะครับเพราะเขามีความเป็นฮีโร่ความเป็นเอากีฬาเข้าไปแทรกนะครับก็เลยมีการหาเฟ้นหานักกีฬา ของแต่ละชุมชนเข้ามาฝึกฝนมวยในมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมในช่วงนั้นนะครับแล้วก็มีการจัดการแข่งขันกีฬามวย ไทยบ้างนะครับแล้วก็เอาเด็กฝึกมวยต่อยมวยก็ตั้งแต่ช่วงนั้นมาจนถึงปัจจุบันก็มีการเติบโตมาเรื่อยๆจนมาถึงในปัจจุบันนะครับเราก็ ก็จากที่แค่เปิดโอกาสแล้วก็ให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดเนี่ยก็กลายมาเป็นในเรื่องของอาชีพมวยไทยแล้วก็เป็นโรงเรียนมวยไทยณปัจจุบันครับ
จากแรงบันดาลใจที่เป็นคนชอบกีฬามวยอยู่แล้ว
อ่าถูกต้อง
แล้วพอมีโอกาสได้รับราชการตำรวจ
ครับ
ก็อยากจะใช้การกีฬาเนี่ยมาพัฒนาชุมชน
อ่า อ่าใช่ครับ
มาพัฒนาเยาวชนให้
ครับผม
ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีห่างไกลจากยาเสพติด
ครับผม
ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์
ใช่ครับ
ทำมาเรื่อยๆๆๆไปอยู่กับราชภัฏจันทร์เกษม
อ่า อ่าฮะ
จนมาปักหลักอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เท่าไหร่
คือตอนมาก่อนมาอยู่ที่นี่นะครับเราก็ได้ ไปในส่วนของซ้อมก็หลายที่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะที่กรุงเทพเนี่ยที่ดินแพงเราก็คงไม่มีความสามารถจะไปซื้อ
ใช่
นะครับก็เริ่มจากมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมก็ไปซ้อมอยู่ที่ลูกบ้านใหญ่นะครับกลับจากลูกบ้านใหญ่ก็มาซ้อมอยู่ในก็หาที่เช่าในพื้นที่หลังมอราชภัฏจันทร์เกษมคือซอยเสือใหญ่นะครับก็ไปมาหลายที่แล้ว
ครับผม ครับ
จนมาอยู่ที่ตรงจุดนี้ณปัจจุบันอยู่ก็ประมาณ สี่ปีห้าปีนะครับแต่แวดวงจากการทำมวย
อืม
ย้ายไปมาเรื่อยๆจากที่เช่านะพอครบกำหนดสัญญาเช่าเนี่ยก็ทำมวยมาก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีแล้ว
อ่า โอ้โอเคแต่ว่าคือมาลงหลักปักฐานที่นี่ก็ประมาณห้าปีประมาณนั้นนะครับผมคอนเซปต์หรือว่าหลักการทำงานหลักในการทำมวยของครูเชษฐ์คือ
ครับ อ่าถูกต้องครับ ครับ ฮะ คือที่จริงแล้วเนี่ยการทำมวยของผมเนี่ยเราเนี่ยคือมวยเนี่ยที่จริงแล้ว ตามพรบมวยนะครับก็แฝงไปในเรื่องของการพนันได้ด้วยนะถ้าก็อยู่ในเวทีเนี่ยแต่อย่างผมเนี่ยผมทำกีฬาเป็นกีฬาแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะแล้วก็ชัยชนะที่ได้รับมาเนี่ยก็คือจะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวนักมวยเองนะครับเพราะผมเนี่ยเราจะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการพนันนะครับพอเราทำกีฬาเป็นกีฬาเนี่ยมันก็สร้างผลงานได้ดีพอสร้างผลงานได้ดีการต่อยอดของอาชีพนักมวยแล้วก็การต่อยอดในเรื่องของชื่อเสียงของค่ายมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ก็ค่ายมวยเป็นโรงเรียนมวยไทยที่มีนักกีฬาหลายคนประสบความสำเร็จอย่างเสือใหญ่
อ่าใช่
เป็นนักกีฬามวยไทยก็คือต่อยรายการวันด้วย
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีต่างชาติด้วยคนสเปนใช่ไหม
อ่าใช่ก็มีซาเวีย
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
มีซาเวียกอนซาเลสครับ
ซาเวียอ่า อ่า
ส่วนเจ้าเสือใหญ่เนี่ยก็เป็นเด็กในชุมชนซอยเสือใหญ่
อ๋อเป็นเด็กในในพื้นที่แห่งนี้เลย
อ่าผมเลยให้ชื่อเจ้าเสือใหญ่เพราะว่าซอยเสือใหญ่
อ๋อคือ บ้านเกิดเขาภูมิลำเนาเขาเลย็
อ่าบ้านเกิดเขาก คือเป็นนักมวยคนแรกๆเลยที่เอาเด็กในชุมชนที่พูดง่ายๆว่าเป็นในเรื่องของมีปัญหาในเรื่องของยาเสพติดนะครับเราก็เอามาฝึกฝนแล้วก็เกิดเป็นฮีโร่ณปัจจุบันก็เลยชื่อเจ้าเสือใหญ่มาตั้งแต่แรกนี่คือ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อืมอืม อ๋ออ่าอ่า
จากที่เราตั้งใจทำมานะครับ
อ่า ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเป็นรูปธรรมนะออกดอกออกผลจากแรงบันดาลใจของตำรวจคนหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ในการที่จะใช้กีฬามวยไทยที่
อ่า
ตัวเองชื่นชอบมาแก้ปัญหาในชุมชน
อ่าฮะ
แล้วก็เกินคาดหมายไหม
ตอนนี้ถือว่าเกินคาดหมายนะครับเพราะว่า จากที่เราทำเนี่ยเป็นการสร้างโอกาสให้กับเยาวชนนะครับเป็นการสร้างโอกาสให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสยากจนนะครับอยากที่จะมีรายได้เพื่อนำเงินไปเลี้ยงดูครอบครัวนำเงินไปให้พ่อให้แม่ส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือนี่คือตั้งแต่แรกๆที่เราทำนะครับเราอยากจะเปิดโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาสลำบากและยากจนเออแล้วก็ทำให้มันห่างไกลยาเสพติดนะครับ
อืม
จนถึงปัจจุบันพอทำไปทำมาเนี่ยก็เริ่มจากการให้โอกาสเนี่ยก็เป็นไปในเรื่องของเชิงธุรกิจ
อืม
ที่มีต่างชาติเข้ามามีต่างชาติเข้ามาฝึกฝน
อืม
มีต่างชาติเข้ามาเรียนมวยไทย
อืม
และนำไปสู่การประกอบอาชีพ
อืม
ที่มีรายได้เราก็ ในส่วนของค่ายก็มีรายได้จาก การแข่งขันนะครับ
คนไทยประสบความสำเร็จและส่งถึงฝั่งฝันและหลายคนด้วยการเข้ามาของชาวต่างชาติ
อ่าฮะ ฮะ
ที่โรงเรียนของเราเนี่ย
ฮะ
คนแรกเขามาด้วยเหตุผลอะไรเขาได้ยินชื่อเสียงมาจากไหน
คือบางทีเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของมวยไทยเนี่ยมวยไทยเนี่ย เป็นอะไรที่บรรพบุรุษเราได้สร้างให้ขึ้นมาเนี่ย ให้กับคนไทยนะครับที่ต่างชาติเนี่ยเขาให้การยอมรับในเรื่องของความเป็นมวยไทยทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จัก เรื่องของมวยไทยดังนั้นพอเอ่ยถึงมวยไทย ทั่วโลกก็อยากเข้ามาฝึกฝนอยากเข้ามาสัมผัสอยากจะเข้ามาเรียนมวยและก็นำไปสู่อาจจะแข่งขันบ้างหรือเรียนเพื่ออยากจะใช้ อาวุธแม่ไม้มวยไทยให้เกิดประโยชน์บ้างนะครับดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็ก็ทำให้เราได้ต่างชาติได้เข้ามาพัฒนา
มานี่มานี่นี่อ่าตอนนี้มีเด็กๆเยาวชนเข้ามาพอดีเลยอ่ามาโชว์ตัวหน่อยนี่
ในใน ครับ ครับ
อ่ายืนนี่ครับยืนนี่ครับยืนนี่ครับสวัสดีกล้องด้วยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยอ่ามามานี่หน่อยมานี่
อ่าครับ อ่า อ่า
โอ้นี่ก็เป็น
อ่า
เด็กๆนะครับที่ครูเชษฐ์
ครับ
ถ่ายทอดนะครับ
อืม
อย่างน้อยๆก็คือว่าร่างกายแข็งแรง
อ่า
ชอบชอบมวยไทยไหมครับ ชอบตรงไหนครับ
อืม
มันไม่บู๊อ่านี่ฟันหักเพราะมวยไทยไหมครับ
เออ <laughs>
<laughs> ชื่อน้องอะไรครับ น้องกัปตันชื่อน้องอะไรครับ น้องเบสน้องอะไรครับน้องบอลอ่าโอเคนี่ก็เป็นขึ้นลูกใหม่นะของโรงเรียนของครูเชษฐ์
อ่าครับ ครับ
โอเคตั้งใจฝึกซ้อมสู้ๆแล้วจะได้เข็มขัดแชมป์มาครองอ่ะไปได้แล้ว <laughs> โอเคนี่ คุยกันต่อนะครับมุมมองของชาวต่างชาติที่เขาเลื่อมใสศรัทธาศิลปะการต่อสู้ของ
อ่า อืม ครับ
มวยไทยของเราเนี่ย
ครับ
เขาเขามีมุมมองยังไง
คือเหมือนที่ผมบอกครับว่า ถ้าเกิดพูดถึงประเทศไทย
อืม
สิ่งที่ชาวต่างชาติจะนึกถึงมีอะไรบ้าง
อืม
หนึ่งมวยไทย
อืม
อาหารไทย
ครับ
นะครับประเพณีไทย
อ่า
นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยอยู่ในพูดง่ายว่าณยุคปัจจุบันก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
อืม
นะครับเมื่อต่างชาติเนี่ยเอ่ยถึงนึกถึงประเทศไทยก็จะต้องนึกถึงมวยไทยใครที่เข้ามาในเมืองไทยก็ต้องมีโอกาสที่อยากจะฝึกฝนแล้วก็เก็บภาพเก็บรูปถ่ายเอ่อเอาไปกลับไปประเทศบ้านเขาและใครที่มาฝึกฝนในประเทศไทยก็อาจจะได้ในเรื่องของ
อืม
โปรไฟล์พูดง่ายๆนะครับในเรื่องของเรื่องราว story ว่าได้มาฝึกในยิมมวยไทยโรงเรียนมวยไทยในประเทศไทยแล้วก็อาจจะไปเปิดยิมเปิดค่าย สอนมวย ในบ้านเขานะฮะตอนนี้ยิ่งณปัจจุบันเนี่ยเยอะมากนะครับเรื่องของมวยไทยที่ที่ต่างชาติเข้ามาฝึกฝนนะครับเยอะเยอะครับ
อืมอืม คนต่างชาติจากทั่วโลกเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับมวยไทยมากบ้างน้อยบ้าง
อ่า อ่าฮะ
สิ่งที่ครูเชษฐ์สื่อสารกับเขาให้เขาเข้าใจลึกซึ้งถึงความเป็นศิลปะไทยของเราเนี่ยมวยไทยของเราเนี่ยเราเราบอกอะไรกับเขา
อ่าฮะ อ่าฮะ คือต่างชาตินะครับพอพูดถึงมวยไทยเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามวยไทยเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นมงคลผ้าประเจียดการไหว้ครูการ อะไรก็เรียกว่าการยกบังกันแก้เข่าลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหางหรืออะไรนี่คืออาวุธของแม่ไม้มวยไทยดังนั้นที่เขาเข้ามาฝึกเนี่ยเขารู้ว่าศิลปะการต่อสู้เนี่ย มีอยู่หลายแบบหลายประเภทนะครับแต่ แทบจะพูดง่ายว่าเป็นในเรื่องของอันดับหนึ่งของการต่อสู้เนี่ยก็คือมวยไทยที่ต่างชาติเขาให้การยอมรับนะครับที่เขาอาจจะฝึกฝนมาในหลายรูปแบบแล้ว แต่ผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขามีความรู้สึกแล้วก็ความศรัทธาในกีฬาศิลปะการต่อสู้ที่ ที่เขาชอบมากที่สุดก็คืออยู่ในอันดับต้นๆของการต่อสู้เนี่ยก็คือเรื่องของมวยไทยนะครับ
ครับผมก็แน่นอนว่าชาวต่างชาติเขาเห็นเนี่ยอาจจะเป็นการออกอาวุธเตะต่อยฟันศอกตีเข่าครับแต่ว่ามวยไทยเนี่ยคือศาสตร์และศิลป์
อ่า ครับ ครับ อ๋อใช่ถูกต้องครับ
อ่ามีศิลปะแฝงอยู่ในนั้น
ครับ
และมีศาสตร์องค์ความรู้อยู่ในนั้น
อ่าใช่ฮะ
อ่านะครับก็นี่เป็นเป็นความภาคภูมิใจนะที่อย่างน้อยครูเชษฐ์เนี่ยก็คือ
อ่า ครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่เผยแพร่แล้วก็สืบสาน
อ่า ครับ ครับ
ให้ให้มวยไทยศิลปะมวยไทยยังคงอยู่
ครับ ครับ
กับมีคำพูดที่ว่า ในอนาคตเนี่ย
ครับ
คนไทยจะสู้นักมวยต่างชาติไม่ได้ใช่ไหมครูเช่เคยได้ยินคำนี้ไหมและคิดยังไงกับคำนี้
คือที่จริงแล้วเนี่ย ผมไม่เชื่อนะครับผมไม่เชื่อว่านักมวยไทยสู้ต่างชาติไม่ได้มันคือความเป็นไทยยังไงก็คือคนไทยเนี่ยต้องใช้ความเป็นมวยไทยเนี่ยได้ดีกว่าต่างชาตินะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีบ้างในรูปแบบเกมการแข่งขันว่าเอาไปใช้ในการแข่งขันในลักษณะไหนแบบไหนมากกว่านะครับแต่โดยรวมเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เรื่องของมวยไทยเนี่ย นักมวยไทย มีอาวุธที่หลากหลายนะครับมีอาวุธที่หลากหลายแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะต่างชาติที่เขาไม่สามารถที่จะเก่งสู้คนไทยได้นะอย่างเช่นการเข่าลูกเข่าการจับล็อกคอตีเข่าการลูกขวางหน้าดันแทงการเตะก้านคอการอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่ทักษะของต่างชาติเนี่ยอาจจะมีหมัดดี ดังนั้นอาจจะมีทักษะในการออกหมัดที่ดีแต่ถามว่าถ้าเกิดนักมวยไทยที่มีความสามารถที่มีความเก่งอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องเอาอาวุธแม่ไม้มวยไทยเนี่ยไปหยุด อาวุธของการใช้หมัดของต่างชาติให้ได้นะครับอาจจะมีการเตะเจาะยางพับนอกซึ่งต่างชาติเขาเตะไม่เป็นนะครับเขาอาจจะเตะแบบกึ่งๆคิกบ็อกซิ่งแต่ในเรื่องของการบิดสะโพกการสร้างจังหวะในการเตะแบบนักมวยไทยเขาทำไม่ได้นะครับผมยังไงมองว่ามวยไทยก็นักมวยไทยยังไงก็ ไม่แพ้ครับไม่แพ้ครับ
ในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่ทุกวงการเนี่ยต้องปรับตัว
ครับ
ให้มันสอดคล้องกับยุคสมัย
ครับ
ในมุมมองของคนวงการมวยไทยอย่างครูเชษฐ์เนี่ย
ครับ
วงการมวยไทยต้องปรับตัวอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ให้อยู่รอดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีทั้งขาขึ้นขาลงนะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยกัน
อ่าครับ ครับ ครับ
เราจะต้องปรับตัวยังไงเพื่อให้อยู่รอดไปได้ในอนาคต
ตอนนี้ในมุมมองผมนะครับว่าการปรับตัวเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยมวยไทยเนี่ยอาจจะในการยืนมวยความนิ่งนะครับเหลี่ยมมวยทรงมวยเนี่ยค่อนข้างจะมีบทบาทในยุคอดีตนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้วรูปแบบมวยสามยกเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับการยืนมวยความนิ่งอาศัยเหลี่ยมมวยเชิงมวยอย่างเดียวเนี่ยเราจะสู้ต่างชาติเขาไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่นักมวยไทยต้องปรับตัวเนี่ยก็คือในเรื่องของการออกอาวุธให้เยอะขึ้นให้มากขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับการยืนมวยที่มีเสน่ห์ขึ้น เดี๋ยวก็จะทำให้สู้ต่างชาติเขาได้เพราะต่างชาติเนี่ยบางทีถ้าเกิดในเรื่องของรูปแบบมวยสามยกเนี่ยเขาจะไม่ได้เข้าใจในเรื่องของ มนต์เสน่ห์การยืนมวยความนิ่งเหลี่ยมมวยการยืนจับจับจ้องจ้องกันนะครับเขาพอสับมือชกปุ๊บเนี่ยเขาใส่อาวุธกันแหลกลานเลยดังนั้นมวยไทยเนี่ยเมื่อตรงจุดนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงยุคนี้เวลานี้เนี่ยเราก็ต้องไปใส่เสริมเติมแต่งอาวุธให้มันหลากหลายขึ้นที่เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับในในยุคนี้
ในเรื่องของมิติมวยไทยเนี่ยก็ถือว่าครูเชษฐ์ก็มีประสบการณ์เยอะแล้วก็ได้สะท้อนมุมมองนะครับที่เป็นประโยชน์ให้กับวงการมวยบ้านเราเพราะว่าถ้าถ้าเราจะช่วยกันให้
ครับ
ให้ดีต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศของเราหนึ่งในเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬา
ครับ
มีการจ้างงานมีการสร้างรายได้รายได้มากมายแต่ถ้าปล่อยให้มันแบบเสื่อมลงลงเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงเนี่ยวันหนึ่งอาจจะสูญหายไป
ครับ ครับ
นะครับผม อีกหนึ่งมิติที่ครูเชษฐ์ได้ทำงานก็คือในเรื่องการเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาคิกบ็อกซิ่ง
อ่า
แล้วก็ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็ถือว่ามีผลงานโดดเด่นมากมายเพิ่งไปได้เหรียญรางวัลมาหลายเหรียญเลยจากประเทศกัมพูชาที่มาที่ไปของการที่ครูเชษฐ์ได้เข้ามาทำคิกบ็อกซิ่ง
ครับ คือก็อย่างที่แนวของนโยบายของท่านสมชายพูลสวัสดิ์นะครับนายกสมาคมคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยอยากที่จะพัฒนาวงการกีฬาคิกบ็อกซิ่งนะครับให้มีมาตรฐานแล้วก็สู้กับชาวต่างชาติที่ถ้าเกิดเป็นเบอร์ต้นๆของคิกบ็อกซิ่งในโลกระดับโลกและระดับเอเชียก็อาจจะ ต้องมองไปที่อุซเบย์นะครับคาซักอะไรทั้งหลายแหละจะทำยังไงให้กีฬาคิกบ็อกซิ่งไทยเนี่ยได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายและสู้ประเทศชั้นนำเหล่านี้ได้นะครับก็เมื่อเล็งเห็นอาจจะเล็งเห็นความสามารถของผมนะฮะในเรื่องของการคุมกีฬามวยมวยไทยการคุมนักมวยไทยนะครับโดยที่ในส่วนของเราก็มีเกียรติประวัติในเรื่องของค่ายยอดเยี่ยมอะไรต่างๆนานาเอ่อก็เห็นในเรื่องอาจจะเห็นความสามารถในตัวผมนะครับก็เลยให้มาคุมทีมกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยนะครับก็เริ่ม ตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับเราก็พอเข้ามาดูแล้วว่ากีฬาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเป็นกีฬาสมัยใหม่ของคนไทยที่ไม่ใช่เรื่องของมวยไทยละเพราะมวยไทยคืออะไรมวยไทยคือการยืนมวยการมวยความนิ่ง อาศัยหลักเหลี่ยมการออกอาวุธที่มันชัดเจนความสง่างามการยืนมวยแต่พอในเรื่องของกีฬาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยพอเราเข้ามาได้สัมผัสเนี่ยไม่เกี่ยวความนิ่งแล้วกลับตรงข้ามกัน คือต้องใช้ทักษะเรื่องของความเร็วทำยังไงให้ได้แต้มเข้าเป้าโดยที่ไม่มีรูปของเหลี่ยมมวยทรงมวยแล้วแต่ต้องอาศัยทักษะ การออกอาวุธที่เร็วซึ่งต่างจากมวยไทยที่ต้องช้านิ่งออกแรงๆหนักๆเน้นๆนะครับ เมื่อผมเข้ามาทำเนี่ยเราก็เลยโจทย์เรามันจากดำเป็นขาวจากช้าเป็นเร็วให้ได้ ก็ต้องเอานักมวยไทยเนี่ยเข้ามาประยุกต์ให้ได้ แต่ข้อดีของนักมวยไทยคืออะไรเอามาต่อยคิกบ็อกซิ่งเรื่องของกระดูกมวยประสบการณ์การผ่านมวยเนี่ยยังไงแล้วก็เป็นกีฬาอาชีพที่แตกต่างข้อดีจากต่างชาติคิกบ็อกซิ่งต่างชาติคืออะไรคือความทนทานของร่างกาย นักกีฬาคิกบ็อกซิ่งของต่างชาติเนี่ยเมื่อปะทะทีต่อทีเนี่ยยังไงก็สู้นักกีฬาไทยไม่ได้ ผมก็เลยเอาจุดเด่นของ ความเป็นมวยไทยเนี่ยที่ความแข็งแรงความเข้มแข็งเนี่ยเข้ามาเสริมทักษะในเรื่องของความเร็วให้ได้แต้ม ทำยังไงก็ได้ละลายความนิ่ง ความ หนักความแรงต้องมาประยุกต์เป็นความเร็วและก็ทำแต้มไม่ได้เราก็เลยจากการจับเป้าเข้ากระสอบแบบกีฬามวยไทย ก็ต้องเอานักกีฬาเทควันโดยูโดคาราเต้เข้ามาออกอาวุธให้มันว่องขึ้นให้มันเร็วขึ้นก็กลับกลายมาเป็นทำผลงานได้ดีพอไปแข่งในระดับโลกเนี่ยเราก็ต้องบอกเด็กเราว่า ถ้าเกิดเจอกับนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งระดับโลกอย่างเช่นอุซเบย์คาซัคเนี่ยที่เขาเร็วอยู่แล้วคุณเนี่ยต้องอาศัยจิตวิญญาณความเป็นนักมวยไทยเนี่ยเอาไปประยุกต์เอาไปขี่เอาไปข่มเขาให้ได้ว่าอย่าไปเต้นตามเขาในบางจังหวะเพราะเต้นตามยังไงก็เต้นไม่ทันเขาแต่จะทำยังไงมึงเข้ามามึงเข้ามาเดี๋ยวจะโดนจะโดนจะโดนเราเนี่ยแบบเนี้ยขู่ไปขู่มาเนี่ยแล้วค่อยไปเติมแต้มอย่างอื่นเอานี่คือก็เป็นอะไรเรื่องของคลิกเล็กๆน้อยๆที่เราต้อง ปรับนักกีฬาไทยไปสู่ในเรื่องของความเป็นกีฬาคิกบ็อกซิ่งให้ได้ก็กลับกลายมาเป็นการสร้างผลงานได้ดีจนเดี๋ยวนี้เราก็อยู่แนวหน้าของวงการคิกบ็อกซิ่งโลกแล้วเออเราสู้ได้หมดทั่วโลกครับ
เพราะว่า อ่าเพราะสองสนามที่ผ่านมาก็ถือว่าโหกวาดเหรียญมาเป็นกอบเป็นกำเลย
ครับ
นักกีฬาชุดนี้นี่มันประกอบด้วยทั้งอดีตนักมวยไทยมียูโดเทควันโดด้วย
อ่าด้วย ส่วนมากก็จะเป็นนักมวยไทยเป็นหลักนะครับส่วนมากก็จะเป็นนักมวยไทยเป็นหลักที่พูดง่ายๆว่ามวยไทยอาชีพนะครับเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนักมวยไทยอาชีพเนี่ยก็มีความแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับแค่ไปปรับเสริมทำยังไงให้เสริมความเร็วทำยังไงให้ได้แต้มบางจังหวะก็ต้องอารมณ์มวยไทยเข้าไปขู่ต่างชาติเขาบ้างหวดปั๊บปั๊บถึงแม้ไม่ได้แต้มแต่ความบอบช้ำของคู่ต่อสู้เนี่ยก็ส่งผลในเรื่องของเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาแล้ว
อ่าอ่าอ่า ครับ นะ อืม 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 อืม
ที่เหลือเราก็ค่อยไปใส่แต้มใส่คะแนนเอาครับ
ปลายปีหกเจ็ดกับช่วงปีหกแปดปีหน้าเนี่ยมีรายการไหนบ้างครับสำหรับคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทย
ส่วนของปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับที่เราสร้างผลงานได้ดีเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มไปแข่งที่ฮังการีแล้วนะช่วงกลางปี
อืม ครับ
ช่วงกลางปีเนี่ยเราก็ได้มา สองสาม เหรียญทองทั้งที่ว่าในทวีปยุโรปเนี่ยคิกบ็อกซิ่งไทยไม่เคยได้เหรียญเลย
อืม
เต็มที่ก็ได้เข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับพอไปแข่งฮังการีเราก็ผมก็มาปรับก็คุมทีมครั้งแรกทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกเราผมก็เอามาปรับแล้วก็ก็สามารถสร้างเหรียญทอง สองสาม เหรียญขึ้นมาได้นะครับแล้วก็รายการต่อมาก็อุซเบย์นะครับอุซเบย์เราส่งไปสิบห้ารุ่นเราได้เข้าชิงถึงเก้า
อืม อืม
เก้ารุ่นนะครับพูดถึงว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้าง ดีมากๆนะเออก็เป็นแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือชิงแชมป์เอเชียนะครับเมื่อล่าสุดที่ผ่านมา เราว่าถือว่าชิงแชมป์เอเชียเนี่ยในแนวหน้าของเอเชียเราเนี่ยก็มีอุซเบย์คาซัคอะไรทั้งหลายแหล่เยอะมากเราก็เข้าชิงได้ เยอะนะครับพูดง่ายๆว่าได้เหรียญทองมามาถึงเจ็ดเหรียญนะครับได้เหรียญทองเจ็ดเหรียญเหรียญเงินสี่เหรียญ
อืม ครับผม
เหรียญทองแดงก็สองเหรียญก็เป็นการสร้างผลงานได้ดีนะครับในปีหกแปดเนี่ยทัวร์นาเมนต์ที่เราจะไปแข่งเนี่ยทั้ง World Cup ก็อาจจะมีต้นปีที่อิตาลีนะครับเดือนมิถุนาอาจจะมีฮังการี แล้วก็มีไป World ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็กลับมาปลายปีก็กีฬาซีเกมบ้านเรา
อืม
นะครับซึ่งผมก็หวังว่าจะกวาดเหรียญทองให้ได้ทุกเหรียญนะครับมั่นใจนะครับว่าในระดับอาเซียนเนี่ยคิกบ็อกซิ่งไทยไม่แพ้ใครในอาเซียนครับ
ก็ถือว่าซีเกมเนี่ยก็น่าจะหวังผลได้หลายเหรียญเลยนะครับเพราะว่าเป็น
ครับ
นักกีฬาเรามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะขอกำลังใจจากแฟนๆ
อ่าครับ ครับ
ชาวไทยด้วยนะครับให้ติดตามเชียร์นักกีฬาคิกบ็อกซิ่งของเรา
ครับ อ่าครับผมก็ก็ฝากพี่น้องคนไทยนะครับกีฬาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยอาจจะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยใหม่ไม่นานนะครับไม่นานแต่ตามแนวนโยบายของท่านนายกสมาคมคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยนะของท่านสมชายพูลสวัสดิ์เนี่ยก็ได้มีอยากจะทำกีฬาให้เป็นกีฬานะครับกีฬาคิกบ็อกซิ่งเนี่ย ก็เป็นกีฬาประเภทหนึ่งต่อไปก็จะสร้างความสุขให้กับคนไทยที่ได้รับชมได้ติดตามเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับและพวกเราก็จะสร้างผลงานออกมาให้ดีเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโดยที่จะ อยู่ในแนวหน้าของโลกแน่นอนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งไทยและก็กับสมาคมคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยด้วยครับ
ครับตอนนี้นะครับก็ถือโอกาสนะครับขอคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบกีฬามวยไทยตอนนี้อยู่กับน้องมะปรางน้องมะปรางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมะปรางชื่อจริงชื่อ
ธนพรวงศรีไทยค่ะ
ธนพร
วงศรีไทยค่ะ
วงศรีไทย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคตอนนี้อายุ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด ปีแล้วที่ที่พูดไทยไม่ชัดเนี่ยเพราะว่าน้องมะปรางเนี่ยไปอยู่เยอรมัน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบเลย
ใช่
อยู่เมืองไทยแค่สิบเอ็ดปี
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบแปดก็อยู่เยอรมันมาตลอด
ใช่
อืมทำไมถึงสนใจกีฬามวยไทยเออ
ก็มันเป็นเอ่อพื้นฐานบ้านเมืองเรา
อืม
หนูก็เลยแบบมันคิดถึงเมืองไทยอยากทำอะไรสักอย่างก็ไปเรียนมวยไทยแต่หนูเริ่มเรียนที่เยอรมันนะคะ
อ๋อเรียนมวยไทยที่เยอรมันมาก่อนเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ ไม่เคยเรียนที่ไทยค่ะ
อ๋อนี่เป็นครั้งแรกเลย
ก็เคยมาเรียนแต่ว่าไม่เคยเรียนมานานขนาดนี้ ปกติมาแค่ซ้อมแค่สองสามวันอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ซ้อมเป็นเดือนครั้งแรกค่ะ
อืม นี่มามามาได้มาได้กี่วันกี่เดือนแล้วครับ
อ๋อ อันนี้ก็มาได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อเกือบเดือนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ที่ที่เยอรมันเขามีโรงเรียนสอนมวยไทยด้วย
เขาก็มีค่ะ แต่มันจะน้อยมาก ส่วนมากเขาจะผสมกันเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือ เอ็ม เอ็ม เอด้วยกันค่ะ
อ๋อก็คือไม่ได้ไม่ได้มีมวยไทยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะมันหายากมากค่ะ
อ่า แล้วเรารู้จักที่นี่ได้ยังไง
ก็หนูก็ดูมวยเหมือนกันนะคะ ดูแบบลุมพินีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อชอบเป็นคนชอบดูกีฬามวยอยู่แล้วอ่าเคยขึ้นขึ้นชกไหม
ใช่ใช่ค่ะ เออขึ้นชกจริงๆไม่เคยชกค่ะ
<laughs> ชอบชอบนักมวยไทยคนไหนเป็นพิเศษ
อ๋อเหรอหนูก็ชอบถ้าเป็นผู้หญิงก็ชอบเออสแตมหรือไม่ก็เพชรชินชา
อยู่ที่เยอรมันเนี่ยคนที่นั่นเขารู้จักมวยไทยกันเยอะไหม
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มค่ะผู้หญิงก็เริ่มรู้จักเยอะแต่ก่อนก็มีแต่มันน้อยมากค่ะคือ ตั้งแต่ปีที่แล้วมันเริ่มมีขึ้นค่ะหลังๆโควิดก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นค่ะ
อืมอืม
ก็เป็นเพราะว่าเอ่อที่เมืองไทยเขาพัฒนาด้วยแล้วมันก็ออกจากต่างชาติ
อืม อืมอืมเวลาเวลามีเพื่อนๆคนเยอรมันมาถามเกี่ยวกับมวยไทยของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราเราเล่าให้เขาฟังว่ายังไง
เราก็เล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นมวยแล้วเขาก็คิดเลยว่าเป็นคิกบ็อกซิ่งเราก็ต้องอธิบายเขาว่ามันเออแตกต่างกันยังไงจากคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยค่ะ
อืม อืมเราพูดภาษาเยอรมันได้
ใช่ค่ะคนเยอรมันเขาก็จะมาถามเราว่าเออเราเป็นคนไทยเขาก็อยากรู้ว่าหมัดนี้เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอให้พูดเชิญชวนคนต่างชาติโดยเฉพาะคนเยอรมัน
เหรอ
ให้ให้มาลองลองดูมวยไทยลองเรียนมวยไทยดูเป็นภาษาเยอรมันได้ไหม
โอเค
อ่าลองดูลองดูอ่า
Ja, willkommen in Thailand und ihr könnt hier gerne Thai-Boxen trainieren. Ähm, Thai-Boxen ist ein äh, traditioneller Sport bei uns in Thailand.
แปลว่าอะไร แปลด้วย
ก็เชิญให้มาเรียนมวยไทย มวยไทยเป็นพื้นฐานเอ่อเอ่อกีฬาของประเทศไทยค่ะ
อืมขอเชิญชวนนะครับก็ให้ให้ในหน้าที่น้องมะปรางได้พูดไปนะครับว่าคือซอฟต์พาวเวอร์ด้วยที่จะทำให้คนต่างชาติเนี่ยนิยมรู้จักคนไทยเมืองไทยมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีโอกาสเดินทางมามาเรียนมวยไทยแล้วก็ไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทยด้วยอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณน้องมะปรางเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ มารู้จักกับอีกหนึ่งดาวเด่นนะครับของค่ายนี้กันบ้างนะครับนั่นก็คือซาเวียกอนซาเลสนั่นเองซาเวียสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดไทยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โหชัดมากเลยชัดเป๊ะ
<laughs>
ซาเวียกอนซาเลสเป็นชาวประเทศเป็นชาวสเปน
ครับผม ครับผม
ปัจจุบันอายุ
ยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสาม ปีมาอยู่เมืองไทยได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุอายุสิบแปดปีครับ
สิบแปด ปีโอ้โห
ห้าปีแล้วครับ
อยู่มาห้าปีแล้วพูดไทยเป๊ะมากนะทั้งพูดทั้งฟังเลยใช่ไหมเขียนเขียนได้ยัง
ครับ ใช่ครับ ยังไม่เก่งแต่ว่าอ่านได้หมด
สุดยอดนะครับเด็กๆไทยที่ไม่ตั้งใจเรียนดูไว้นะนี่เป็นไงห้าปีนะครับ
ครับ
เป๊ะเวอร์ ทำไมถึงตัดสินใจเดินทางมาเรียนมวยไทยที่ประเทศไทย
เป็นความฝันของผมครับ
อืม
จริงๆเป้าหมายชีวิตของผมก็คือเป็นแชมป์ อ่ามวยไทยครับผม
อืมอืม
ก็ <coughs> ตอนถึงเวลาต้องเลือกทางว่าอยากได้อาชีพอะไรอยากไปมหาลัยหรือว่าต้องทำอะไรบ้างก็ผมคุยกับพ่อกับแม่ความฝันของผมก็คือเป็นนักมวยอาชีพในประเทศไทยครับ
อืม อ๋อพ่อแม่โอเคไหม
ตอนแรกก็ไม่เคยเข้าใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมมาจากครอบครัวที่ไม่เคยมีใครฝึกมวยสักคนเลยครับผมเป็นคนแรกก็เลยเขาไม่เข้าใจเท่าไหร่ตอนแรกๆครับ
อืม อ่าอ่า
แต่ว่าทุกวันนี้จนเขาเป็น เอฟ ซี เบอร์หนึ่งของผมครับตอนนี้เขาเป็นกำลังใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าตอนแรกมันมันยากครับเพราะว่ามาจากครอบครัวที่ไม่มีใครฝึกมวยมาก่อนครับ
โอ้ อ่า เออ อ่านี่เคยได้แชมป์ด้วยใช่ไหม
เคยได้แชมป์แม็กมวยไทยครับ
คนสเปนเนี่ยเขารู้จักมวยไทยดีแค่ไหน
ก็จริงๆมวยไทยยังไม่ดังเท่าไหร่ที่ประเทศสเปนกีฬาที่อาจจะดังกว่าก็คือมวยสากลครับเพราะว่าจริงๆที่สเปนเบอร์หนึ่งก็คือฟุตบอลครับ
อืม อ่าฟุตบอลใช่ใช่
อะไรที่ไม่ใช่ฟุตบอลก็ไม่ดังครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าถ้าพูดถึงกับกีฬาที่ชกก็คือมวยสากลดังกว่าครับ
อืม อืมอืมมันมันดังกว่าอ่าแล้วก็เวลาเราเวลาเราคุยกับเพื่อนๆที่สเปนเรามีคนถามไหมว่ามวยไทยคืออะไร
ครับผม ก็มีคนถามเยอะมากครับแต่ว่าคนที่ไม่เกี่ยวกับมวยเขาจะไม่สนใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราไม่ได้เกิดเหมือนเด็กไทยที่ดูมวยตั้งแต่เด็กไม่เป็นไรเป็นนักมวยหรือไม่เป็นดูมวยในทีวีแน่นอนครับอะไรแบบนี้ครับ
เออ อ่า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 แล้วเวลาคนสเปนคนรู้จัก ที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย
ครับ
เขาเคยมาดูเรา
เคยเคยครับเพื่อนหรือครอบครัวที่เคยมาเที่ยวประเทศไทยมาดูหมด
อ๋อ
เพราะว่ามาประเทศไทยแล้วไม่มาดูมวยก็มันไม่มาประเทศไทยเลยครับไม่มาไม่ถึงแต่ไม่มาดูมวยครับ
อ่า อ่าโอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างนะครับ ชาวต่างชาติที่ชื่นชอบมวยไทยนะครับมาตั้งใจฝึกฝนนะครับจนมีแชมป์คาดเข็มคาดเข็มขัดคาดเอวแล้วอ่าแล้วก็กำลังทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เผยแพร่
ใช่ครับ ครับผม
ให้คนที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยได้รู้จักมวยไทยมากยิ่งขึ้นพูดภาษาสเปนเชิญชวนคนสเปนมาสนใจมวยไทยหน่อย
ได้ครับ Eh, invito a todos los españoles que prueben el Muay Thai al menos una vez en la vida, que seguro que os vais a enamorar como me enamoró a mí.
แปลว่าอะไรพูดว่าอะไร
แปลว่าผมแนะนำให้ คนสเปนทุกคนที่ยังไม่เคยฝึกมวยไทยให้ฝึกสักครั้งในชีวิต ก็เลยเขาจะติดใจครั้งแรกแน่นอนเหมือนผม
โอเคขอบคุณภาษาสเปนพูดว่าอะไร
Muchas gracias
Muchas gracias อ่า
ครับ
muchas gracias ลาไปก่อน bye bye พูดว่าอะไร
Adiós.
โอเควันนี้รายการเส้นทางกีฬา adiós bye bye adiós.
Adiós.